มันยังใหม่อยู่เดี๋ยว
ครับครับ
ค่อยๆ
ต้องหดปูนช่วยให้มันทิ้งทิ้งติดดินนะ
ใช่ใช่ หดแขนเข้ามานี่นี่หดแขนเข้ามานี่ ยกยกยกแล้วหดเอออย่างนั้นนะ
อ่าโอเคครับปั่นเลยครับ
ดอกมันเอียง
กดลงนิดนะครับค่อยๆกด
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกดลงไปนิดนึง
ค่อยๆกดเลยครับ
กดลงไป เออนั่นแหละ กดลงไป เออนั่นแหละ นั่นแหละครับ โอเคโอ้ใช้ได้ใช้ได้ ยกเลยปึ๊บยกขึ้นเลยปึ๊บ
ยกไม่ต้องปั่นพี่ยกธรรมดาครับ
เวลายกไม่ต้องปั่น
เพราะว่ามันจะไปกัดดินแล้วมันจะร่วงครับ
เอ
สลัดเลยครับ
อนี่ เออนั่นแหละสลัดดินออก
สลัดเหมือนสลัดสีครับ